ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ในรายการ GoGo Cast Gaming ที วี ครับ วันนี้ครับเราก็จะมาเล่นในในโหมดปืนพระเจ้าเหากันต่อเลยนะครับ สวัสดีครับ ก็ในโหมดปืนพระเจ้าเหาก็ ห่างหายกันไปนานนะครับ ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ก็คือว่า ปีนี้ผมก็ต้องติดสอบแล้วก็ต้อง เออ แล้วก็ต้องอ่านหนังสือนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาจะแคสเท่าไหร่นะครับ
Soon, you will become
ตอนนี้
this intoxicating power.
แบะ ครับ เราก็ผมก็ขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ย แทง พวกมึงใจครับพวกมึงใจครับ พวกมึงใจ เออ นะครับ ลูอิสก็หนีไปนะครับ ก็เราก็ก็ก็ได้เจอกับชายที่ชื่อว่าลูอิสเซรานะครับ นะครับ ลีออนก็เปลี่ยนชุดอีกแล้วนะครับ ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรนะฮะ มันต้องเก็บกระสุนครับ ครับ let's go ครับ
Over here, stranger.
อ๋อ ครับ พ่อค้าก็มาหาเราแล้วนะ มาแจมนะ มาแจม save ก่อน save ก่อน นะครับ เอ้ย เตะแม่งเลยครับนะครับ แล้วก็ไปหาพ่อค้ากันนะครับ แล้วก็ลีออนแม่งถือปืน handgun มาได้ยังไงครับ
Something that
ครับ ผมงงกับฉาก cutscene จริงๆนะครับ อืเอาครบมือ โอ้โห มี handgun ด้วยเว้ย
Want a selection of
แต่ผมไม่ซื้อครับ
good things on sale. What are you selling?
ครับเรามา sell ครับ เรามา sell เอ่อ ruby ครับ ruby ที่เราเก็บมาได้ sell อันนี้ครับ sell อันนี้ครับ อันนี้ยังไม่ต้อง sell ครับ เพราะว่ามันสามารถ combine กันได้ครับ อืม มันก็จ้องหน้า มันที่เฮียครับเห็นไหมครับ มันจะ combine กันได้ เอ้า กูยังไม่
Welcome.
กู นี่กูยังไม่ sell spaniel อีกหรือ
What are you selling?
<coughs> spaniel <coughs> เราก็ sell ไปนะครับ
Come back anytime.
ผมก็ไม่มีอะไรให้ turn up แล้วนะครับ ไปเลยครับ ลุยครับ ลุย ลุยโลดนะครับ ลุยโลด นี่ก็จะเป็นพวก พวกชาว ชาวตัวเหี้ย ชาว ชาวตัวเหี้ย ที่คุณสามารถจะเล็งได้ก็มีแค่ปืนนี้ครับ ปืนไรเฟิลนะฮะ นี่คือปืนไรเฟิลหัวระเบิดนะครับ อืมเห็นไหมมันสามารถ เล็งได้ครับ เล็งได้ ครับ ปืนนี้ก็เป็นปืนไรเฟิลปืนเดียวครับที่สามารถเล็งได้ เพราะว่า ปืนอื่นมัน เล็งไม่ได้ เอาอีสัตว์ เล็งไม่ได้ครับ เรามาอีกนิดนึงครับ เออ นะครับ มันก็จะบึ้มนะ มันก็จะบึ้มเลย ตัวนี้เหรอ เอ้ย มันก็ยังไม่สังเกตอะไรครับให้เรา เฮ้ยสัตว์พ่อมึงตาย ครับ แน่จริงมันก็เข้ามาสิครับ เราเจอกับไรเฟิลนะฮะ ไรเฟิลเอ้ยแบบ นี่ก็คือไรเฟิลของผมนะครับ อืม กระสุนผมไม่เอาครับนะอ้าวไอสัตว์ก็ไม่เสียกระสุนอีกไม่เป็นไรครับไปครับ พวกมันก็จะออกมาเยอะกันเลยนะครับ ให้คุณยิงสาดแบงสาดสาดแบบสาด ยิงสาดเลยครับ มันก็จะ ได้หมดนะครับให้คุณเดินมาทางนี้ครับ ถ้ามันยังตื่นคุณอีกครับให้คุณยิงแม่งเลยครับ ไม่ต้องสนใจครับมันก็จะเออครับ ตาย ตายก็อย่างบ้าคลั่งนะครับให้ให้ให้คุณรีบเดินไปครับ มันก็มีคนมาครับให้คุณยิงแม่งไปหมดเลยครับ ระเบิดเหรอ หลับไปครับอย่าเพิ่งไปครับมันจะบึ้มนะครับ อ่า ตรงนี้ก็มีความยากพอสมควรนะครับ ก็อย่าประมาทแล้วกันนะครับ เรามาเก็บจิ๊กซอว์ชิ้นส่วนที่หนึ่งกันเลยครับ ก็คือว่าอันนี้เราต้องใช้จิ๊กซอว์เพื่อในการเปิดประตูนะครับ ยังตื่นไม่เลิกนะอืมหลับไปหมดพวกมึงอะ อ๋อสาดแม่งเลย พวกมันก็จะหลับกันหมดนะครับ คุณก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับให้คุณรีบวิ่งไปเลยครับ ให้คุณรีบวิ่งไปเอาจิ๊กจิ๊กจิ๊กซอว์ชิ้น ชิ้นส่วนที่สองก่อนนะครับเพื่อ เพื่อความสุนทรีทางรสชาตินะครับอืม มันคนละเรื่องกันเลยครับ อะไรพวกมึงครับหลับให้หมดนะครับมันก็จะเออ นะครับ เอออย่านะเฮ้ยเดี๋ยวเลย เอ้ยอย่าอย่า สาดแม่ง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  มีของอะไรไหมไม่มีของอีกสาด ครับเรามาเก็บของครับ เราได้ที่จิ๊กซอว์ชิ้นชิ้นสุดท้ายนะครับให้คุณเฮ้ยโอ้ยเต็มเต็มหน้ากูเลย ให้คุณยิงมันครับ อืม ยิงให้หมดนะครับ สำสำหรับปืนคู่ใจของผมนะครับคือปืน Trango นั่นเองนะครับ เป็นปืนคู่ใจปืนหนึ่งครับ ที่ผมชอบมันมากเลยครับ ในในนี้มีอะไรบ้างเอ่ย ไม่มีอะไรนะ มีแต่สดกันนะ แฮนด์กันผมจะไม่เก็บนะ เพราะว่ามัน งา มันจะไม่ค่อยสำคัญนะฮะ เพราะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ handgun อยู่แล้วนะครับ เออ เอาอีซ่าเรานึกว่าเป็นเงิน โอ้ เอาอันนี้มันโล่งอ่ะ อันนี้เงินครับ อันนั้นเป็นอีกอันนึงเป็นตัวเหี้ยไม่รู้ครับ เฮ้ย ตัวอะไรมาตั้งนานแล้ว เออ เฮ้ย ต้องมาใช้ไรเฟิลนะครับ ไรเฟิลของ ไรเฟิลส่วนตัวผมนะครับ อืม อืม ไรเฟิลส่วนตัวนะครับ พวกมันก็จะกระอักเลือดนะครับ ครับ ก็คือว่าพวกเรานี่ พวกเราชอบใช้เล่นของหนักกันนะครับ ของหนัก หาไปควรมาที่คีย์ครับ มาคอมไบครับ อันนี้เอ้ยยังเพิ่งยูยังยูไม่ได้ครับ ไปไปต้องต้องไปต้องไปที่ประตูก่อนครับ อันนี้ครับเราเราก็มา use นะครับ แบะ ไปเลย ไปเบยอ่ะครับ ไปเบย อืม ที่นี่ก็ไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจนะครับ ไม่มีอะไร หาเงินครับเงิน เงินนี่คือของสำคัญนะครับ คุณห้ามขาดเด็ดขาดเลยครับ ผมนี่จะเก็บเงินนะ คุณถามว่า เฮ้ย แล้วผมจะเก็บเงินทำไมล่ะ เพราะว่าเดี๋ยวผมเพื่อเคลียร์ได้ปืนแล้วผมจะได้ซื้อปืนนะฮะ ปากโป๊กต้องเจอแบบนี้ เห็นไหมครับว่าผมเล่นของหนักนะฮะ ของหนัก เอ้ย ใครกล้าถึงปุ๊บต้องเจอของหนักครับ กระโดดชั่ว ฮึบ ยิงกันทำไมสัตว์ นะครับ อ่ายิงแม่งครับ เดี๋ยวมันโดนกับดักครับ อันนี้อันนี้ไม่มีกับดักอะไรทั้งสิ้น อันนี้มีอะไรถุยก็ไม่อยากได้ครับ เพราะกูมันชาวร็อกนะครับกูมันชาวร็อกนะครับ สัตว์ ขี้เก็บไปฟันว่าเพื่อนแน่ เราเอาไอสัตว์เอาพ่อมึงตายอีเอ้ยเฟล อีเอ้ยเจ็บเท้าเลยครับขอโทษนะอืม เลออนได้เสียฟอร์มครับ นะครับมามาฟันครับ ชิป เก็บครับ มาเนี่ยครับ วิ่งมาครับ อืม เราใช้ rocket launcher สับสายสะให้เนี่ยให้หนำใจนะครับ อะไรของมึง ครับไรเฟิลครับไรเฟิล ไรเฟิล ถึงกับหลับเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้มัน อ๋ออีปากโป้งเจอแบบนี้ครับปากโป้ง ถุย อ่า ไปครับเนี่ย ลีออนมี rocket launcher สักอย่างนะไม่ต้องกลัวครับ มาหมาสีขาครับนะมาหมาสีขาครับนะ แล้วก็มาเก็บอันนี้กันนะครับ ยิงเหรียญแล้วก็เรามายิงอันนี้ครับ นะเปิดฝากระป๋องครับ ได้คุณมาฟันนะครับมาฟันนะครับ ก็ฟันนะครับ เราได้ของดีนะครับของดี แล้วไปเราเข้าไปในหมู่บ้านนะครับบ้านบ้านของ บ้านของใครไม่รู้ครับเข้าไปครับ อันนี้ก็จะมีรหัสเลข เล็กๆน้อยๆครับ แบบว่าให้มันเป็นตามรูปอะครับนะ แล้วก็เดินเข้าไปครับ เก็บกุญแจ คีย์อะไรไม่รู้ครับ ตรงนี้จะมีเงิน แต่ว่าตรงนี้ถามถามว่าทำไมผมไม่เปิดครับ มันมีกระสุนแต่ผมไม่ชอบผมอยากได้ โอ้อือช่วยด้วยช่วยกูด้วยเอออย่าเลยนะเธอ อย่าเลยนะเธอ อย่าเลยนะเธอ ตากูแดงเลยสัตว์เออ
You carry the same blood as us, it seems. Nevertheless, you're an outsider.
Size the
Just remember,
see number.
if you become unpleasant to our eyes, you'll face severe consequences. What? Say what happened?
ก็ขอ ก็ขอจบ chapter หนึ่งถึงสองเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ